สวัสดีพี่น้อง สุขุทุกคนเด้อ มื้อนี้ก็มาพบกับช่องยายทิพย์พาแซ่บกินข้าวกับยายทิพย์สบายสบายสไตล์ยายทิพย์เด้อพี่น้อง พี่น้อง ยายสิพากินข้าวนอกสถานที่มื้อนี้พี่น้อง มากินข้าวนอกสถานที่มื้อนี้ กินอยู่ร้านโจ๊กพี่น้อง มายายได้หยังสู่กินมาเบิ่งกันเลยพี่น้อง หลายอย่างพี่น้อง ซุปหน่อไม้พี่น้อง ซุปหน่อไม้ หมูทอดนะคะ อันนี้ก็ อันนี้พี่น้อง หมกปลาเข็งหน่อยหมกปลาซิว ปลาซิวปลาเข็งหน่อยแล้วก็ปลาค่อหน่อยพี่น้อง แซ่บๆมื้อนี้ ของกินอีสานบ้านเฮาพี่น้อง อันนี้ก็มะเขือเปราะพี่น้องมะเขือมะเขือเปราะแต่ว่ามันมีหนาม มันมีหนามแต่ว่ามันนั่งบ่คืนพี่น้อง แซ่บ ไปพ้ออยู่ตลาดอีกแล้วมื้อนี้บักถั่วพูพี่น้องผักกับ ผักกับบ่มีหลายอย่างพี่น้อง มามาพี่น้องมากินข้าวนำยายข้าวเหนียวกองบักใหญ่เลยมื้อนี้พุ่น กินข้าวอยู่ร้านโจ๊กพี่น้อง กินข้าวอยู่ร้านโจ๊กนะวันนี้ ผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืมนะพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe กดกระดิ่งปิ๊งๆให้ยายทิพย์ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายเนาะ เฮ็ดคลิปไปใหม่ให้เบิ่งให้ชมพี่น้อง ซุปหน่อไม้นี่เผ็ดเผ็ด สุดยอดเลยนะคะ มากินด้วยกัน อันนี้ขนมหวานพี่น้องยายไปซื้อมาอยู่ตลาด จอมพลหม่องยายขายของนี่ล่ะ ซื้อเพิ่นพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดพี่น้องเอ้ยเวลากระชั้นชิด หมกปลาซิวแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย ปลาเค็งหน่อยปลาค่อหน่อยว่าซั่นไทบ้านนอกว่า ยายบ่ได้กินจักเทื่อ หลายสิบปี อืมแซ่บพี่น้อง ตัวผู้ ถอดหน้ากากมันพี่น้องเอ้ยฮ้อน กินข้าวแล้วก็จะแม่นกลับบ้านพี่น้องเลย ปลาเข็งหน่อยปลาค่อหน่อยพี่น้อง คอหน่อย ยินเสียงรถบ่พี่น้องอยู่ข้างถนนได้มั้ยนี่ อยู่ข้างถนน หิวข้าวพันได้กินข้าวพี่น้อง หมกปลาซิวนะคะ ปลาซิวปลาเข็งปลาขอ ปลาค่อน้อย ซุปหน่อไม้ก็แซ่บพี่น้อง แซ่บ ว่าสิตำบักหุ่งว่าสิไปสั่งตำบักหุ่งเพิ่นพี่น้อง ร้านข้างกันกับยายนี่ล่ะ ยายเลยบอกว่า กับข้าวมีหลายอย่างแล้วยายเลยบ่ไปสั่งเพราะว่ายายมีขนมจีนพี่น้อง คลิปที่ผ่านมาก็กินปลาเผาพี่น้อง กินดูดูปลาเผาก็ได้ย่างไก่ก็ไม่ได้พี่น้อง <laughs> แม่ปลาเผาผมแน่วะ ร้านกิฟซี่ข้างกันกับยายนี่แหละ น้องเขามาขายปลาปลาเผาพี่น้อง ยายกินปลาเผาแล้วจะซื้อได้นี่แหละแซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ พ่อค้าขายปลาก็ ขายดีดีขยันขยันพี่น้อง เฮ็ดเองหยังเองเบิด มือสามสิบสี่สิบตัวกับเบิดพี่น้องเอ้ยขายดี ขนาดเวลาหน่อยๆเลยมาพร้อมกันแล้วกับยาย ร้านปลาเผากิฟซี่ปลาเผา ตลาดจอมพลพี่น้องข้างๆกันกับยายนี่แหละ ร้านโจ๊กจับเส้นยายนี่แหละพี่น้อง แซ่บพี่น้อง สุดยอดเลย มามากินกัน แซ่บเพื่อมันจะของหิวเข่าวบ่รู้พี่น้อง หมกปลาซิวแซ่บพี่น้องนะ หมกปลาซิว สุดยอดเลย นี่จะกินหยังก่อนนี่แล้วแซ่บพี่น้องซุปหน่อไม้ก็แซ่บ ว่าพูดหน่อยเนี่ยแก ยำก็บ่ขาด ยำก็บ่ขาดแก้วก็บ่ดี
เจ็บแก้วแก้ว
แก้ว <laughs> แก้วห้าง <laughs> เอาจมเก็บแขวดูลายอยากไร <laughs> สองมือเลยพี่น้อง มอดร้านก็แม่นฝนตกใส่รถ สองมือแล้ว เป็นเหตุการณ์ฝนตกยามแลง กินอย่างเดียวนะหิวข้าว ยิ้มเบิดปันนี่ก็เศร้า ยิ้มแล้ว แล้วพัดเป็น YouTube นี่ล่ะอ้วนเอาอ้วนเอาพี่น้องเอ้ยยาย เอาไว้ว่ามันแนวกินแซ่บนะ นั่งกินข้าวผู้เดียวก็แซ่บ มาสายกินอะไรเนาะพี่น้องต้องกินบ่ กินอย่างเดียว น้องเบนซุปหน่อไม้ยาย ซุปหน่อไม้ยาย แซ่บ เคยกินบ่พี่น้องหมกปลาซิวหมกปลาเค็งน้อยปลาค่อน้อยพี่น้อง ผู้ใดเคยกินบ่ พี่พี่น้อง ขนมกินตบตูด ขนมหวานพี่น้อง เคินขนมอีหยังอันนี้ขนมต้มตีเอิญมันยังไง แซ่บๆพี่น้อง ยิ้มมาไว้แล้วพี่น้องพี่น้องจ๋าคลิปนี้ก็เอาซ้ำนี้กันเนาะเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะสวัสดีค่ะ